Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ คลิปนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับ ศิลปะเขมรนะครับผมนะฮะ เพราะว่านะผมไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับ นะฮะจากมติชนนะครับเขาก็จะนำเรื่องเกี่ยวข้องกับ นักวิชาการท่านหนึ่งนะครับไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะครับเพราะว่าการเขียนของเขาเนี่ย เขาใช้คำว่า ศิลปะเขมรโบราณในกัมพูชา แล้วมีทัวร์ไปลงแกฮะทัวร์ ในประเทศไทยนะฮะทำให้เห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยหรือประชาชนส่วนใหญ่ ตื่นรู้เรื่องนี้แล้ว แล้วกลายเป็นว่าความเห็นของคนไทยในเรื่องนี้ ถูกคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นแบบนั้นเนี่ย มาดิสเครดิตว่าเป็นคนมีความรู้เท่าหางอึ่ง เป็นคนที่ไม่มีความรู้ เป็นคนที่เขาเรียกว่าชาตินิยม เพื่อจะนำไปสู่ปัญหา ระหว่างชาติ ก็แน่ครับถ้าคุณพูดอย่างนี้ แสดงว่าคุณก็จะมอง คนที่อยู่ในกัมพูชาหรือเขมรก็ได้ เขาก็ดูถูกประเทศไทย กลายเป็นว่ามองว่าคนกลุ่มนี้มองว่า มันเป็นปัญหาทางการเมือง ดังนั้นคนไทยที่จะมาคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้หาว่าไม่มีความรู้กลายเป็นว่าคนที่เขียนแบบนี้เองครับคุณก็ไม่ได้มีความรู้เช่นกันถ้าจะพูดอย่างนั้น นะฮะเอา ตีคำนี้ก่อนนะครับเอาคำนี้มาแยกก่อน คนคนนี้บอกว่าศิลปะเขมรโบราณในกัมพูชา หมายความว่ายังไงหมายความว่า เขาไม่พูดถึงขอม หรือเขาไม่ยกย่องขอม หรือเขาไม่ให้มีขอมในโลกนี้ ศิลปะ ที่ขอมทำเขาเรียกว่าศิลปะเขมรโบราณ ทำไมคุณจึง หลีกเลี่ยงใช้คำว่า ชาวเขมรในปัจจุบัน คุณใช้คำว่าศิลปะเขมรโบราณ ในกัมพูชา เพราะคุณไม่กล้าบอกว่าศิลปะเขมรโบราณในเขมรทำไมคุณไม่เรียกว่าศิลปะเขมรโบราณในเขมรทำไมคุณจึงนำเขมรคำปัจจุบันออกแล้วใช้คำว่า ศิลปะเขมรโบราณ ในกัมพูชา ก็เพราะว่าคุณรู้ว่าเขมร คนเขมรปัจจุบัน เขาไม่ชอบคำว่าเขมร เพราะไปว่า คนรับใช้ทาสรับใช้ เขาก็เลยให้ทุกคนเรียกว่าพวกเขาคือกัมพูชา ถ้าจะพูดเรื่องนี้เนี่ย เราจะต้องยกออกคำว่า บูลลี่หรือไม่บูลลี่นะครับ ถ้าจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์ก็ต้องพูดเรื่องประวัติศาสตร์ มันจะกระทบใครหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ขนาดคนพูดนี้เป็นนักวิชาการใหญ่ก็ยังไม่กล้าพูดคำว่ากัมพูชา แต่อ้างในอดีตว่าเป็นศิลปะเขมรโบราณกลายเป็นว่าคนไทยคนไหนพูดคำว่าเขมร ในปัจจุบันเนี่ย หาว่าดูถูกเหยียดหยาม หาว่าใครที่พูดเขมรคือกำลังมีจิตเหยียด เชื้อชาติว่างั้น นะฮะ ดังนั้นกรณีนี้นะครับ เมื่อมีนักวิชาการคนนี้มาเขียนก็ ถูกคนไทยทัวร์ลงมากทัวร์ลงหนักก็แสดงว่า คนไทยกำลังรู้ความจริง แล้วคนที่มาสวนกับคนไทยที่ทัวร์ลงว่า เป็นพวกที่มีความรู้เท่าหางอึ่ง แสดงว่าคุณเนี่ยก็ดูถูกคนไทย หางอึ่งคืออะไรคนส่วนมากเขาบอกว่าการเขียนประวัติศาสตร์ ใครมีอำนาจมากกว่าก็จะสามารถเขียนได้ลึกได้ดีกว่าแล้วก็เป็นหลักฐานอ้างอิง ใครเขียนนะฮะฝรั่งเศสมันรู้อะไร ฝรั่งเศสมันมายึด เมื่อมันมายึดแล้วมันก็มาเขียน แล้วฝรั่งเศสมันมาทำลายหลักฐานอื่นๆหรือไม่มันไม่ได้มาทำลาย แล้วฝรั่งเศส เขามีหลักฐานตั้งแต่อยุธยาไหมล่ะ ไม่มี ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ครับตอนนี้นะฮะมันเหมือนกับว่า คนไทยไม่มีหลักฐานของตัวเอง แล้วหลักฐานที่มีขึ้นว่า คณะกษัตริย์ที่ปกครองนะตั้งแต่ฟูนัน กอบกู้ มาเป็นเจนละ ล่มสลายแล้วก็กอบกู้ใหม่จนมาเป็นพระนครเนี่ย อันนั้นนักวิชาการเหล่านี้บอกว่านี่คือเขมรโบราณ เรียกว่าสุดติ่งเลย ถ้าจะถ้าจะบอกว่าพวกคุณขออยู่สุดขั้วนี้ ก็แสดงว่าคนไทยที่มารู้ภายหลังเนี่ยเขาก็จะอยู่อีกขั้วหนึ่ง แน่นอนครับ มันเปลี่ยนแปลงหลักฐานในประเทศไทยไม่ได้ครับ มันกินลึกไปตั้งแต่การสร้างหลักฐานการสร้างเอกสารการพิมพ์ลงเขียนลงในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลย ไม่แปลกใจที่ประเทศกัมพูชาที่คุณไม่กล้าเรียกเขมรเนี่ย เขาจึงตีกินประเทศไทยได้หมด ทำไมคุณไม่เรียกว่าเขมรโบราณทำไมคุณไม่กล้าเรียกเขมรปัจจุบันล่ะ ก็เพราะว่าเขาไม่อยากใช้คำว่าเขมรเขมร นั่นก็เป็นหลักฐาน ใช่หรือไม่ ดังนั้นเมื่อเขมรอ้างอะไรขึ้นมาที่เป็นวัฒนธรรมของไทย ไปไปมานะฮะคนกลุ่มนี้เขากลับพูดว่าไม่มีประเทศไทย ไม่มีคนไทย คือสมัยโบราณไม่มีคนไทยคนไทยมาทีหลัง กลายเป็นว่าคนไทยเป็นประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองเลย กลายเป็นว่าประเทศไทยต่างหากครับที่ไม่มีศิลปะไม่มีวัฒนธรรม ดังนั้นเขมรต้องการอ้างสิทธิ์อะไรในประเทศไทย คนไทยก็ต้องหงอ ต้องเงียบไว้ ต้องเงียบไว้ เอาอย่างนี้ใช่ไหม นักวิชาการใหญ่ทั้งหลาย คนไทยทุกคน เขาพูดเขาเห็นจากหลักฐานเขาก็เลยเอะใจว่าทำไมล่ะ ศิลปะขอมทำไมจึงพยายามยัดคำว่าศิลปะเขมรโบราณ ขอมเป็นชื่อมาจากปัญญาความคิด เรียกสิ่งที่เห็นอยู่ ในแบบของราชวงศ์วรมันที่คิดสร้างธรรม บรรจงสร้างไว้ ให้เป็นแบบเดียวกันต่อกันมา ตั้งแต่ฟูนันเจนละพระนคร มาจากสติปัญญาอันเรื่องรืออันเก่งอันเกรียงไกรของ ของบุคคลกลุ่มนั้น สิ่งที่เกิดจากบุคคลกลุ่มนั้น เขาก็เรียกว่าขอม เขาไม่เรียกว่าเขมร ดังนั้นคุณจะให้เขมรเป็นขอมไม่ได้ ดีใจฮะที่เวลาคนกลุ่มนี้ออกมาพูดแล้วคนไทยไปตอบโต้ตอบโต้ กลายเป็นว่าคนไทยไปตอบโต้คือคนผิดเหมือนกับว่าต้องศิโรราบ ทำไมไม่ยกประเทศไทยให้เขมรเลยครับเพราะว่ามันเป็นเขมรโบราณทีนี้ประเทศไทยต้องอยู่เฉยๆนะครับ เขมรจะมาชี้ว่าที่นี่ของเขาของเขาได้หมดเลยนะฮะ เพราะว่าเราไปยกย่องว่า เรามาอยู่ในพื้นที่เขมรโบราณหมดเลย เออหาว่าคนไทยมาทีหลัง คนไทยมาทีหลัง ดังนั้นในประเทศไทยเองฮะสิ่งที่ยังมีวัฒนธรรมของขอมโบราณอยู่ มันก็คงเหลืออยู่แค่สิ่งปลูกสร้าง ที่อยู่ในภาคอีสานทั้งหมดอย่าลืมนะครับวัฒนธรรมของสุโขทัยเนี่ย มีขึ้น พร้อมขอมด้วยซ้ำก่อนขอมจะไปยึด อยุธยายอมรับว่าอยุธยาเกิดขึ้นในพื้นที่ขอม ดังนั้นมันก็ได้วัฒนธรรมจากสุโขทัยมามาผสมผสานวัฒนธรรมออกมาเป็นสิ่งที่วิจิตรบรรจงในปัจจุบัน ขอมไม่สามารถทำสิ่งใดให้เป็นวิจิตรบรรจงได้ อ่ะก็คือดูแต่เขาสามารถแกะสลักได้เขาสามารถทำในรูปแบบปลูกสร้างในรูปแบบของเขาได้ แกะสลักต่างๆ นะฮะแต่ประเทศไทยสามารถมีสิ่งปลูกสร้างที่วิจิตรบรรจงประณีตสวยงาม ผสมผสานกันมาดังนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าสติปัญญาที่ผ่านมาจะมีเชื้อสายขอม ก็ได้แล้วก็แล้วก็พัฒนาต่อมานะดังนั้นเรื่องนี้โอ้โหนะครับอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าคนไทยเริ่ม เชื่อมั่นในหลักฐานที่มีอยู่ ไม่ได้หมายความว่า คนไทยพยายามที่จะบอกว่าไม่มีเขมรโบราณมีแต่ขอมโบราณไม่ได้หมายความว่า มันเป็นการเมืองนะครับผมนะฮะมันเป็นความจริง นะฮะดังนั้นต่อไปนี้นะฮะ กลายเป็นว่าคนที่อยู่ฝั่งนู้นก็มาบูลลี่คนไทยเอง อ่าถ้าคุณจะบอกว่าคนไทยบูลลี่ทางนู้น อะไรคือความจริงล่ะครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย นะฮะจริงๆแล้ว เราไม่ได้สนใจก้อนหินเหล่านั้นด้วยซ้ำ ใครจะไปสนใจก้อนหินเหล่านั้นครับก็จะเป็นแค่ประวัติศาสตร์ให้รู้ที่ไปที่มา สิ่งที่สำคัญก็คือ ความคิดของคนปัจจุบันเนี่ยมันจะมุ่งไปสู่พัฒนาไปเรื่อยๆต่างหาก นะครับนี่แหละครับสิ่งที่อยากพูดนะโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสิครับ